ขอบฟ้าในยามพลบค่ำของพื้นที่รอยต่อระหว่างสยามและเพื่อนบ้าน คล้ายกับสีรอยฟกช้ำเก่าๆที่ยังไม่จางหาย หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ใต้ร่มเงาของพงไพรที่หนาทึบ เป็นดั่งเส้นแบ่งอันเปราะบางที่ผู้คนตั้งรับกับความเงียบงันและความหวาดระแวง พื้นที่แห่งนี้ได้รับการคุ้มครองจากเหล่าทหารผู้กล้าจากหน่วยลาดตระเวนที่ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งคอยสอดส่องดูแลไม่ให้ผู้ใดลุกล้ำอธิปไตยของชาติ แม้ว่าชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านจะไม่ได้มั่งคั่ง แต่ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพวกเขากลับเหมือนแสงสว่างเล็กๆที่ส่งผ่านอาหารเสื้อผ้าหรือน้ำใจให้กับผู้พิทักษ์ชาติอยู่เสมอ ค่ำคืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดา มันคือวันอุโบสถใหญ่ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ทหารผ่านศึกว่าเป็นช่วงเวลาที่บรรยากาศรอบๆแนวป่าจะหนาวเย็นลงผิดปกติ ทหารหลายนายต่างตระหนักถึงความเชื่อที่ว่า กลุ่มผู้ใช้คุณไสยมนต์ดำจากอีกฝั่งหนึ่ง มักจะปล่อยของออกมาทดสอบแนวป้องกันในคืนนี้ เสียงกระซิบลมที่พัดผ่านยอดไม้คล้ายกับเสียงสั่งเสียของคนตายที่แผ่วเบาจนน่าขนลุก ทหารแต่ละนายต่างเตรียมความพร้อม อาวุธถูกบรรจุเต็มแมกกาซีน แต่สิ่งที่ทำทหารใหม่ที่ชื่อว่าบุญรู้สึกหวั่นไหวมากที่สุด ไม่ใช่การรบกับศัตรูที่มีเลือดเนื้อ แต่เป็นการเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า จ่าแสงผู้นำชุดลาดตระเวนมองสีหน้าซีดของพลบุญอย่างเข้าใจ ความเชื่อในเรื่องลี้ลับกับภารกิจที่ต้องปฏิบัติ เป็นสิ่งที่ต้องอยู่คู่กันในพื้นที่แห่งนี้มานานหลายสิบปี จ่าแสงเองก็ไม่ใช่คนที่ไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติแต่ในทางกลับกันประสบการณ์ที่สั่งสมมาสอนให้เขารู้ว่า นอกจากการพกพาอาวุธและยุทธวิธีที่แม่นยำแล้ว สิ่งของที่ศักดิ์สิทธิ์และอาคมใช้ในการกำบังตน ก็มีส่วนสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ชุดลาดตระเวนห้าชีวิตเดินเรียงแถวเข้าไปในความมืดที่ปกคลุมแนวป่าอย่างเงียบเชียบ แสงไฟฉายส่องวูบวาบไปตามพุ่มไม้และกิ่งก้านที่บิดเบี้ยว กลิ่นของดินโคลนที่ชื้นและแฉะผสมกับกลิ่นสาบของซากสิ่งที่มีชีวิตที่มันเน่าเปื่อยซึ่งเป็นสิ่งที่คุ้นเคยสำหรับทหารที่นี่ แต่ในคืนนี้กลิ่นนั้นกลับรุนแรงและก็เย็นเยือกกว่าปกติ พื้นที่ป่าชายแดนแห่งนี้มีความเป็นพิเศษที่น่าสยดสยอง หากมองอย่างสังเกตจะเห็นเดินดินขนาดเล็กที่มันปูดนูนขึ้นมาหลายจุดซึ่งใต้เดินดินเหล่านั้นก็คือร่างไร้วิญญาณไม่รู้จำนวน ที่ถูกฝังไว้ตามมีตามเกิดจากการสู้รบที่ผ่านมา เสียงหมาเห่าหอนดังโหยหวนจากระยะไกลเป็นสัญญาณที่บอกถึงความผิดปกติของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นการล่าเหยื่อหรือการส่งเสียงเพื่อต้อนรับสิ่งที่กำลังจะตื่นขึ้นมา พลบุญเป็นทหารใหม่แยกตัวเดินออกมาตรวจตามคำสั่ง เขาเดินไปยังจุดที่เคยเกิดการปะทะมาก่อน สายตาของเขากวาดมองไปตามพื้นดิน เพื่อที่จะตรวจสอบร่องรอยการลุกล้ำอย่างละเอียด ทันใดนั้นเอง ความรู้สึกเย็นวาบก็แล่นผ่านกระดูกสันหลังมาถึงท้ายทอย ขนทุกเส้นบนร่างกายก็ลุกชันโดยที่ไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน เขาหยุดชะงักแล้วก็หันขวับไปยังทิศทางที่เขารู้สึกได้ว่า มีบางสิ่งมันเคลื่อนผ่านเงาใบไม้ไปอย่างรวดเร็ว ดวงตาของเขามองเห็นสิ่งนั้นอย่างน่าขนลุก ซึ่งมันซ่อนอยู่ใต้เงาต้นไม้ใหญ่ มันคือรองเท้าคัมแบกเก่าๆ ที่บ่งบอกถึงความเป็นเครื่องแบบทหารอีกฝั่ง เขาค่อยๆเลื่อนสายตาขึ้นไปตามกางเกงลายพรางที่สกปรกชุ่มโคลน จนกระทั่งถึงบริเวณเอว พลบุญถึงกับเข่าอ่อนด้วยความตกใจอย่างที่สุด เพราะสิ่งที่เขายืนประจันหน้าอยู่นั้นมีแต่ท่อนล่างของมนุษย์ที่ไร้ท่อนบน มันยืนนิ่งอยู่ตรงความมืดอย่างไร้การเคลื่อนไหว พลบุญกำสร้อยพระในมือแน่นจนเจ็บ ร่างกายก็แข็งทื่อด้วยความกลัวที่เกาะกุมจิตใจ ไม่นานหลังจากนั้นเสียงครูดของบางสิ่งที่มันเคลื่อนที่อยู่บนดินก็ดังขึ้นมาจากอีกมุมหนึ่ง ทำให้พลบุญต้องหันไปมองด้วยหัวใจที่เต้นรัว สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเขาก็คือท่อนบนของทหารคนเดิมที่มีผิวซีดเผือด ปากและตาคล้ำมืดน่ากลัว มันกำลังใช้แขนทั้งสองข้างลากตัวเองคลานออกมาจากความมืดอย่างเชื่องช้า ก่อนที่ใบหน้าอันน่าสะพรึงกลัวนั้นจะฉีกยิ้มกว้างจนเห็นฟันที่เหยินออกมา พร้อมๆกับการเคลื่อนไหวเข้ามาหาอย่างไม่หยุดหย่อน พลบุญไม่สามารถควบคุมร่างกายของตัวเองได้อีกต่อไป พลบุญกรีดร้องออกมาโดยไร้เสียง หัวใจของเขาหล่นร่วงไปอยู่ที่ใต้ข้อเท้า ความรู้สึกที่เหมือนถูกแช่แข็งก็ทำให้เขาล้มหงายลงบนพื้นที่ชื้นแฉะโดยที่ไม่ทันตั้งตัว สิ่งมีชีวิตที่ถูกแยกส่วนนั้นก็ยังคงคลานแล้วก็ลอยตัวอยู่ในอากาศเพียงไม่กี่เมตร เสียงของความตื่นตระหนกของเขาดังไปถึงหูของจ่าแสงที่กำลังลาดตระเวนอยู่ไม่ไกล จ่าแสงและทหารที่เหลือก็รีบวิ่งมายังจุดที่พลบุญล้มอยู่ พลบุญกอดขาจ่าแสงไว้แน่น ดวงตาปิดสนิทและร้องบอกถึงสิ่งที่เขาได้เห็นอย่างบ้าคลั่ง มือที่ชี้ไปยังทิศทางที่ซากศพท่อนบนคลานเข้ามากลับว่างเปล่า ไม่มีเงาของสิ่งใด ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า ไม่มีร่องรอยของการเคลื่อนไหว จ่าแสงกล่าวด้วยเสียงเรียบว่า มึงลืมตาขึ้นมาดู แม้เขาจะสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกของบรรยากาศที่ผิดปกติ แต่สิ่งที่ปรากฏต่อหน้าเขาคือความว่างเปล่า เมื่อพลบุญลืมตาขึ้นมาตามคำสั่ง ภาพสยดสยองเมื่อครู่ก็หายไป เหมือนกับว่าเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดขึ้นจากความหวาดกลัว จ่าแสงส่ายหน้าเล็กน้อย แม้จะเชื่อในเรื่องอาถรรพ์ แต่ภารกิจก็ต้องดำเนินต่อไป ชุดลาดตระเวนจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปยังฐานกำหนดการ พวกเขาก้าวเท้าเดินเรียงแถวผ่านป่าที่ดูเหมือนจะสงบลงแล้ว แต่เมื่อเดินได้ไปไม่นาน จ่าแสงก็ยกมือขึ้นส่งสัญญาณให้ทุกคนหยุดทันที บรรยากาศรอบข้างก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ลมที่เคยพัดพากลิ่นของป่าก็ได้หยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ ยอดไม้ทุกต้นที่เคยหวั่นไหวตามกระแสลมก็กลับยืนต้นอย่างแน่นิ่ง ความเงียบที่เข้ามาแทนด้วยความกลัวก่อนหน้านี้กลับกลายเป็นความเงียบที่ขนลุกยิ่งกว่า ขณะที่ทุกคนหยุดนิ่งเพื่อประเมินสถานการณ์ จู่ๆพื้นดินใต้ฝ่าเท้าของจ่าแสงก็เกิดการสั่นสะเทือนเล็กน้อย ก่อนที่มือสีซีดเสียมือหนึ่งจะทะลุผืนดินที่เปียกชื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มือที่เต็มไปด้วยดินและโคลนนั้น มันเอื้อมจับข้อเท้าของจ่าแสงไว้แน่น ทหารทุกนายที่เห็นภาพนั้นต่างตกใจแทบสิ้นสติ ความตื่นตระหนกกระจายไปทั่วทั้งหมู่ ความกลัวที่มาจากภายในก็ระเบิดออกมาเป็นเสียงร้องที่ถูกกลืนหายไปในความเงียบของป่า จ่าแสงสะบัดเท้าอย่างแรง จนมือที่โผล่ออกมานั้นได้ขาดออกจากข้อเท้า เขาหันไปมองรอบตัวด้วยสายตาที่ไม่เกรงกลัว ภายใต้แสงไฟฉายสลัวสลัว ทหารทุกคนเห็นว่า พื้นป่ารอบตัวของพวกเขาไม่ได้มีแค่เนินดินธรรมดา แต่ร่างไร้วิญญาณหลายสิบชีวิตที่กำลังค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากหลุมดินทีละศพ บางร่างนั้นก็ถูกฝังมานานจนแห้งเหลือเพียงแต่กระดูกที่ปกคลุมไปด้วยเศษผ้าคีริ้ว บางร่างที่ใหม่กว่านั้นก็มีผิวที่ซีดเผือดแล้วก็เน่าเปื่อยน่าสยดสยอง และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดก็คือ ร่างที่ไม่มีศีรษะ แต่ก็ยังคงเคลื่อนไหวด้วยสัญชาตญาณอันชั่วร้าย พวกผีเหล่านี้ไม่ได้พูดจาใดๆ พวกมันก็เริ่มกรูเข้ามาล้อมรอบชุดลาดตระเวนอย่างช้าๆ การเคลื่อนไหวของพวกมันคล้ายกับกระแสน้ำวนที่กำลังดึงทุกคนจมดิ่งลงไปก้นบึ้ง จ่าแสงตัดสินใจทันที เขาไม่มีเวลาที่จะใช้คาถาอาคมใดๆแล้ว เขาออกคำสั่งให้ทหารทุกคนยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นการเปิดทาง ก่อนที่เขาจะเป็นผู้นำทัพ วิ่งฝ่าวงล้อมของซากศพที่เริ่มที่จะหนาแน่นขึ้น ทหารทุกคนวิ่งอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งไปยังจุดป้องกันของตนเองที่เคยให้ความรู้สึกปลอดภัย แต่ในคืนนี้จุดนั้นดูเหมือนจะไม่ปลอดภัยอีกแล้ว เมื่อมาถึงฐานอย่างทุลักทุเล ทุกคนต่างหอบหายใจอย่างหนักด้วยความอ่อนล้า แต่เสียงฝีเท้าที่ดังตามมาด้านหลัง ก็ทำให้ทุกคนต้องหันกลับไปมองในป่าอีกครั้ง พลบุญหลีตามองอย่างไม่น่าเชื่อสายตา สิ่งที่ตามมาไม่มีท่อนบนอีกต่อไป แต่มันคือท่อนล่างของผีทหารเขมรที่เขาเคยพบ มันคือคู่ขาหนึ่งที่เต็มไปด้วยโคลนและก็เศษใบไม้ ท่อนขานั้นวิ่งไปมาด้วยความเร็วที่เหนือธรรมชาติ มันเคลื่อนที่อย่างไม่สมประกอบแต่เต็มไปด้วยความแค้นอาฆาต และมันก็มาถึงแนวป้องกันของทหาร ท่อนขานั้นก็วิ่งฝ่าเข้ามาในวงล้อมของทหารอย่างไม่ลังเล ทหารที่ตื่นตระหนกก็แหวกหนีกันอย่างวุ่นวาย ก่อนที่ท่อนขาประหลาดนั้นจะวิ่งผ่านพวกเขา แล้วก็หายลับเข้าสู่ในความมืดของป่าลึก ความปลอดภัยทางกายภาพก็ถูกบั่นทอนลงโดยสมบูรณ์ เมื่อท่อนขาไร้ชีวิตสามารถลุกคืบเข้ามาในพื้นที่คุ้มกันได้ จ่าแสงรู้ดีว่าการสู้รบด้วยอาวุธเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณอาฆาตเหล่านี้ การป้องกันดินแดนจึงเปลี่ยนรูปแบบเป็นการต่อสู้ด้วยพลังจิตและศรัทธา จ่าแสงพนมมือขึ้นตั้งจิตอธิษฐาน และเริ่มสวดบทชินบัญชรด้วยเสียงที่กังวานและก็มั่นคง ทหารที่เหลือแม้จะหวาดกลัวเพียงใดก็ทยอยกันตั้งสติ และสวดมนต์ตามผู้นำของตน แสงสลัวสลัวจากกองไฟที่จุดไว้ ฉายให้เห็นกลุ่มทหารที่ยืนล้อมกันอยู่ โดยมีเสียงสวดมนต์เป็นอาวุธเดียวที่พวกเขาใช้ในการป้องกันตัว พลบุญมองไปรอบตัวของเขาอย่างระมัดระวัง เขาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนับสิบเงา ยืนล้อมอยู่ไม่ไกลจากพวกเขา เงาเหล่านั้นคือวิญญาณอาฆาตที่มาจากหลุมศพ พวกมันจ้องมองด้วยแววตาที่ว่างเปล่า บางตนก็เดินวนเวียนอยู่รอบๆ แต่ไม่มีตนใดกล้าเข้ามาในใกล้รัศมีของเสียงสวดมนต์ จ่าแสงยืนประจันหน้าอยู่เบื้องหน้าของทุกคน สายตาของเขาแสดงถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมจำนนต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น พลังแห่งศรัทธาที่รวมกันเป็นหนึ่ง เสียงสวดมนต์ของเหล่าทหารได้ก่อตัวเป็นกำแพงที่มองไม่เห็น กีดกั้นพลังงานด้านลบและแรงอาฆาตจากฝั่งตรงข้ามได้อย่างน่าอัศจรรย์ จ่าแสงยืนอยู่ตรงกลางของวงกลมแห่งการป้องกัน ร่างกายของเขาเปรียบเสมือนเสาหลักที่ต้านทานแรงกดดัน จากอำนาจเหนือธรรมชาติทั้งหมดที่รายล้อมรอบตัว ทหารแต่ละนายต่างสลับกันสวดมนต์และกำหนดจิตใจให้มั่นคง แม้ความเหนื่อยล้าจะเริ่มกัดกินร่างกายที่ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างหนักมาทั้งวัน แต่ความมุ่งมั่นที่จะปกป้องตัวเองและผืนแผ่นดินกลับเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่กว่า พวกวิญญาณร้ายที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากหลุมศพ ก็ยังคงวนเวียนอยู่บริเวณขอบรัศมีของบทสวดมนต์ พวกมันแสดงความคับแค้นและโกรธเกรี้ยวออกมาผ่านการเคลื่อนไหวที่ผิดรูปและเสียงที่คล้ายกับการคร่ำครวญ และกัดฟันที่ดังแว่วมาตามสายลมเย็น แม้จะไม่สามารถแตะต้องทหารผู้กล้าได้โดยตรง แต่พวกมันก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะรบกวนสมาธิ และทำให้เหล่าทหารนั้นเกิดความกลัว บางตนพยายามเดินย่างสามขุมเข้ามาช้าๆ ก่อนที่จะถูกผลักออกไปอย่างรวดเร็วด้วยพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น บางตนพยายามล้มตัวเองลงมาคลานตามเพื่อแทรกซึมเข้ามา แต่ก็ไม่เป็นผล จ่าแสงรู้ดีว่าการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่การวัดกำลังด้วยกระสุนปืน แต่เป็นการประชันระหว่างอาคมที่ใช้ในการป้องกัน กับมนต์ดำที่ถูกขับเคลื่อนมาด้วยความแค้น หากเขายอมแพ้หรือปล่อยให้กำลังใจของลูกน้องอ่อนแอลงแม้แต่เสี้ยววินาที พวกวิญญาณเหล่านี้ก็จะสามารถทะลุทะลวงเข้ามาได้ แล้วก็สร้างความเสียหายที่ไม่ใช่แค่ต่อชีวิตของพวกเขา แต่ยังรวมไปถึงความปลอดภัยของชาวบ้าน ที่อาศัยอยู่บ้านใกล้เคียงด้วยกัน การต่อสู้ทางจิตวิญญาณดำเนินไปอย่างเชื่องช้า และทรมานตลอดค่ำคืน เสียงสวดมนต์ที่ทรงพลังและต่อเนื่องคือเกราะกำบังสุดท้ายที่ทหารทุกคนยึดถือ พวกเขาทั้งอดหลับอดนอนท่ามกลางความกดดันของความมืดมิด และพลังงานด้านลบที่พุ่งเข้ามาใส่ แต่ไม่มีใครยอมละหน้าที่ตำแหน่งของตนเอง พลบุญที่ก่อนหน้านี้หวาดกลัวจนตัวสั่น ตอนนี้กลับกลายเป็นหนึ่งในผู้ที่ต้องตั้งจิตสวดมนต์ได้อย่างเข้มแข็งที่สุด เขาได้เห็นผู้นำที่ยืนหยัดอย่างกล้าหาญ ก็ทำให้เขาตระหนักว่า ความกล้าที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการไร้ความกลัว แต่หมายถึงการเลือกที่จะทำหน้าที่ต่อไป แม้ว่าความกลัวจะเกาะกุมจิตใจก็ตาม เมื่อเข้าสู่ช่วงเวลาที่เงาของความมืดเริ่มที่จะจางลง พื้นป่าเริ่มเผยให้เห็นโครงร่างของต้นไม้ และท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนสีเป็นสีเทาอมฟ้า นั่นคือสัญญาณแห่งการมาถึงของรุ่งอรุณ แสงแห่งความหวัง ที่รอคอยมาตลอดทั้งคืน เมื่อแสงแรกของวันใหม่เริ่มโผล่พ้นขอบฟ้า วิญญาณและซากศพที่รายล้อมอยู่รอบแนวป้องกัน ก็เริ่มมีปฏิกิริยา พวกมันเริ่มเคลื่อนไหวช้าลงอย่างเห็นได้ชัด ความเกรี้ยวกราดในแววตาก็เริ่มลดลง ก่อนที่พวกมันจะเริ่มถอยร่นออกไปอย่างเงียบเชียบทีละตนทีละเงา กลับสู่หลุมศพที่พวกมันจากมา การหายตัวไปของวิญญาณเหล่านั้นเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป ไม่มีการหายวับไปในทันที แต่เป็นการจางหายไปพร้อมๆกับความเข้มข้นของแสงอาทิตย์ ที่สาดส่องเข้ามาในป่า เมื่อแสงแรกของอรุณสัมผัสดินอย่างเต็มที่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาสู่ความสงบตามธรรมชาติอีกครั้ง มีเพียงความเหนื่อยล้าที่กัดกินร่างกายของเหล่าทหาร และร่องรอยของดินโคลนที่บ่งบอกถึงการต่อสู้ที่เพิ่งผ่านพ้นไป พวกเขาทำสำเร็จแล้ว ไม่ใช่เพียงแค่การต้านทานศัตรูที่มีชีวิต แต่เป็นการยืนหยัดต่อสู้กับพลังแห่งความมืดมิดที่ไม่อาจมองเห็น ทหารทุกคนต่างทรุดตัวลงมาด้วยความอ่อนเพลียที่ถูกปลดปล่อยออกมาอย่างฉับพลัน จ่าแสงมองไปยังทิศทางที่วิญญาณหายไปเงียบๆ พวกเขาคือกำแพงมนุษย์ที่ไม่ใช่เพียงแค่กำแพงที่สร้างขึ้นมาจากเกียรติยศและหน้าที่เท่านั้น แต่ยังเป็นกำแพงที่สร้างจากศรัทธาอันแรงกล้า และอาคมที่ใช้ในการป้องกันแผ่นดิน การเผชิญหน้าในคืนนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า หัวใจของทหารไทยไม่เคยหวั่นไหว ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับข้าศึกที่มีเลือดเนื้อ หรือสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติ พวกเขาก็ยังคงยืนหยัดและพร้อมสละทุกสิ่ง เพื่อความสงบสุขของชาติและประชาชน ทุกการลาดตระเวน ทุกค่ำคืนที่ไร้ผู้คน พวกเขาต่างแบกรับความรับผิดชอบที่ใหญ่หลวงไว้บนบ่า พวกเขาไม่เพียงแต่ป้องกันพรมแดนเท่านั้น แต่ยังปกป้องจิตวิญญาณของพื้นแผ่นดินนี้อีกด้วย